สวัสดีครับ ผมร้านศักดาฮอบบี้นะครับ วันนี้ผมมาทำคลิป วิธีการดู PSP นะครับ วิธีการดู PSP นะครับผม ตอนนี้ผมจะมาพูดถึง PSP สามรุ่นนี้นะฮะ จะไม่พูดถึงตัว Go หรือว่าตัว Vita นะครับ ซึ่งสามรุ่นนี้นะครับ ถ้ามองถ้ามองอย่างเงี้ยฮะ มันจะเหมือนกันหมดเลยนะฮะ แต่มันจะมีรายละเอียดที่มันไม่เหมือนกันนะครับสำหรับมือใหม่นะครับอ่ะเดี๋ยวผมยกตัวอย่างตัวพันก่อนนะฮะ ตัวพันนะครับ ถ้าได้สัมผัสนี่จะรู้เลยว่ามันหนักนะครับ มันหนัก นะครับ ด้านหลังนะครับเขาจะทำเป็น slope รับร่องมือนะครับ นี่คือตัวพันนะครับ แล้วก็มี วงแหวนนะครับ ตรง ยู เอ็ม ดี ค่อนค่อนข้างใหญ่นะฮะ การเปิดฝาเป็นการสไลด์ นะครับ รูลำโพงอยู่ด้านล่างนะครับ นะครับ รูลำโพง นี่คือตัวพันนะครับ พอมาเป็นตัว สองพัน ปุ๊บนี่ด้านหน้าเหมือนกันเลยนะฮะ แต่ถ้าได้สัมผัสนี่จะรู้ว่ามันเบาลงเลยนะครับ เบาลงตรงที่ว่าด้านหลังนะครับ แบนราบเลยนะฮะ วงแหวนใหญ่เหมือนเดิมนะครับ การเปิด ยู เอ็ม ดี ไม่ได้ใช้การสไลด์แล้วฮะ ใช้การ แกะฝาออกมานะครับ นะครับ เล็กเล็กลงเลยนะฮะ บางลงนะครับ หน้าจออะไรเหมือนกันหมดนะฮะสามตัวนี้นะฮะ แต่รูลำโพงนะครับ จากด้านล่างเมื่อกี้ฮะตัวพันนี้มาอยู่ข้างบนละ นะครับ แล้วก็ปุ่มหน้าจออะไรเหมือนกันหมดเลยนะฮะ กับตัวพันนะครับ แต่บางลงนะครับ พอมาเป็นตัว สามพัน ปุ๊บนะครับ มองด้านหน้านะครับ ที่ที่แตกต่างชัดเจนเลยก็คือว่าไอ้ปุ่ม Home นะครับ ปุ่ม Home แล้วก็ปุ่ม Select Start นะครับ มันจะกลายเป็น รูปแคปซูลนะครับ จะไม่เป็นครึ่งวงกลมแบบตัวพันหรือตัว สองพัน แล้วนะฮะ เนี่ยฮะ นะครับ แล้วก็ขนาดก็เล็กลงนะครับ อ่าเล็กลงก็คือขนาดเท่ากับ สองพัน ทุกประการนะครับผม วงแหวนเล็กลงนะฮะ วงแหวน ยู เอ็ม ดี เล็กจะมีรุ่น สามพัน รุ่นเดียวนะครับ วงแหวนเล็กนะครับ การเปิด ยู เอ็ม ดี นะครับ ก็เป็นการแกะเหมือนกันนะฮะ เหมือนกันกับตัว สองพัน นะครับ นะครับ อ่า ทีนี้สรุปให้ฟังกันนะครับ ข้อดีข้อเสียนะครับ ถามว่าข้อดีข้อเสียมันมันก็ไม่ใช่ว่าข้อดีข้อเสียหรอกครับ มันก็พัฒนากันมาเรื่อยๆ ถ้าใครเป็นแฟนอ่าของ Sony พวกตระกูลเพนะครับ ตัวแรกก็จะทำใหญ่มาก่อนอ้วนหนักอะไรเงี้ยฮะ ก็พัฒนาผอมบางเล็กลงอะไรเงี้ยจนถึงรุ่นสุดท้ายที่เล็กสุด อ่า การใช้งานคล่องตัวอะไรประมาณนี้ครับ อ่า ถ้าพูดถึงความความทนการใช้งานนะครับ เหมือนกันหมดนะฮะสามรุ่นเนี้ย นะครับ การจับถนัดมือตัวนี้ครับ ข้อดีครับ จับถนัดมือ นะครับ แบตเตอรี่ก้อนใหญ่นะฮะ เล่นได้นานนะครับ อันนี้ สองพัน กว่ามิลลิแอมเลยนะฮะ เล่นได้ได้นานนะครับ พันแปด อะไรประมาณนี้ฮะ คร่าวๆนะฮะ แต่ก็แลกมาด้วยน้ำหนักนะครับขนาดใหญ่เล่นนานๆก็อาจจะหนักมือนะครับก็พัฒนาลงมานะครับ ตัว สองพัน กับตัว สามพัน นะครับแบตเปลี่ยนถ่ายกันได้เลยนะครับฝาปิดเปลี่ยนกันได้เลยนะฮะ นะครับก็ทำพัฒนากันมาส่วนตัว สามพัน เนี่ยข้อดีมันก็คือว่า จอนะครับเขาพัฒนามาถึงรุ่นสุดท้ายแล้วจอมันก็สวยสด นะครับแต่ในการเล่นเกมนะครับข้อแตกต่างก็ไม่ไม่ต่างกันเลยนะครับเหมือนกันหมดเลยนะฮะ ขึ้นอยู่กับความพอใจอ่าแล้วก็ราคานะครับความสวยนะครับ ราคาก็จะขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างนะครับผม อ่า คลิปนี้ผมไม่ไม่ขอทำยาวนะครับขอทำสั้นๆให้ดูจุดสังเกตหลักๆนะครับสำหรับมือใหม่หรือคนที่ยัง เพิ่งจะเข้ามาเริ่มเล่นนะจะจะชอบถามเข้ามาว่าเอ๊ะมันต่างกันอะไรยังไงนะครับอ่ะก็ดูคลิปนี้แล้วนะครับก็ลองตัดสินใจดูนะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์รบกวนกดถูกใจนะครับกดติดตามนะครับผมมีอะไรที่น่าสนใจนะครับสินค้าหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะผมก็จะมาลง YouTube เรื่อยๆนะครับผม ครับผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับที่รับชม